ที่นครนายกเป็นหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์หัวร้อนไปทุบกระจกรถกระบะหลังจากที่เอามอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ยไปจอดขวางเขาให้ดูภาพจังหวะนี้นะครับ
ค่ะ
ผู้ก่อเหตุนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ไปปาดหน้ารถกระบะนะขวางเอาไว้เพื่อไม่ให้รถกระบะเนี่ยออกไปนี่มีการอ้อมมาจอดแล้วนะครับก่อนจะลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็พุ่งไปทุบกระจกรถกระบะแบบนี้นี่เกิดขึ้นท่ามกลางพื้นที่ชุมชนนะครับคุณเว้นฝ่าย
ค่ะ
ตลาดก็อยู่ตรงนั้นร้านสะดวกซื้ออยู่ตรงนั้นรถกระบะเนี่ยเขากระจกแตกอ่ะพยายามขับหนีก็ลากรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ก่อเหตุไปแบบนี้นะครับ
เนี่ยค่ะคนที่เขาอยู่แถวนี้เขาก็ตกใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปต้องหันมามองเลยอ่ะ
นี่เดินแบบนี้นี่ ยังเดินตามเข้าไปอีกนะเหตุการณ์นี้เนี่ยครับคุณผู้ชม สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับเพราะมันก่อเหตุแบบอุกอาจจริงๆ
ค่ะ
เป็นตลาดเป็นแหล่งชุมชนไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยแล้วหลังจากที่ทุบกระจก จนกระจกรถกระบะแตกแล้วรถกระบะเขาขับหนีไปแล้วเนี่ย คือทางคนขับรถกระบะชื่อว่านายณัฐพงษ์เนี่ยหนีเข้าไปที่โรงพยาบาลบ้านนานะครับซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรลากมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะเพราะมอเตอร์ไซค์เขาจอดขวางไว้ไง
โอ้โห ค่ะ
ก็พยายามหนีเข้าไปในโรงพยาบาลก่อนคิดว่าจะรอดแล้วปรากฏว่าไม่ใช่ครับคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือนายอภิชาติเนี่ยตามมาที่โรงพยาบาลนะครับวิ่งตามมาแล้วใช้กรรไกรเนี่ยแทงแขนจนเลือดออกแบบเนี้ย ก่อนที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือนายอภิชาติจะวิ่งหลบหนีไป คำถามก็คือเฮ้ยจู่ๆเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิด ทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้
อืม
ไปโกรธเคืองอะไรกันมา ทางคนขับรถกระบะนะครับ คุณณัฐพงศ์ก็ให้ข้อมูลสั้นๆว่าก่อนหน้านี้ยอมรับว่ารู้จักกับนายอภิชาติผู้ก่อเหตุจริงๆมีปัญหากันจริงๆแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเคลียร์กันจบไปแล้วนะ หลังจากนั้นปรากฏว่าเรื่องมันไม่จบเพราะนายอภิชาติเนี่ยส่งข้อความมาข่มขู่อยู่บอกว่าถ้ามาเจอนะเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายไปฟังเสียงคนขับรถกระบะเป็นคนที่โดนแทงกัน
เขาบอกว่า ถ้าเจอเจอผมอ่ะมันจะฆ่าผมเราผมไม่ตาย ยังไม่เคยเจอผมจริง เขาบอกผมมาแค่นี้
ก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
ผมไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขานะผมก็รู้จักแต่ไม่มีอะไรกันเคลียร์จบแล้วคือนี่ก็มาอีกรอบนึงก็มาหาเรื่องผม
ขณะที่มีรายงานว่าคู่กรณีนะครับนายอภิชาติที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะนี่คนนี้นะครับ ก็มาให้ปากคำกับตำรวจแล้วได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะเจ้าตัวก็ไม่รู้ว่าเจ็บที่แขนขวาแบบนี้คือเป็นจังหวะที่ไปทุบกระจกเขาหรือเปล่าแล้วกระจกเขาแตกบาดมาหรือเปล่านะไม่แน่ใจเดี๋ยวรอการตรวจสอบ
ค่ะ
นักข่าวก็พยายามไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ทำไมต้องทำกันถึงขั้นนี้
โอ้มันแค้นกันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยต้องมาทำร้ายร่างกายกันขนาดนี้แล้วตัวเองก็บาดเจ็บด้วยเนี่ยโอ้โหนี่ดูกระจกเป็นรูโหว่เลยค่ะแล้วตรงช่วงบริเวณคนขับพอดีด้วยนะ
โอ้ นี่ ครับ ใช่ นี่รูปหัวใจหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่น่า
มอบหัวใจให้เขาเหรอ
โอ้มอบอย่างนี้ก็ไม่เอาค่ะ
เออมันไม่โอเคนะฮะแบบนี้เนี่ยคือนายอภิชาติก็บอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลผู้สื่อข่าวพยายามถามแล้วทำไมถึงทำแบบนี้มันแค้นอะไรกันไม่ขอตอบนะครับ
กรรไกรนี่มีผมด้วยนะเนี่ย
ไม่รู้ว่ามายังไง
แล้วแล้วตรงด้ามแดงๆนี้ไม่แน่ใจเป็นเลือดด้วยหรือเปล่า
แต่เนี่ยคือเป็นกรรไกรที่นายอภิชาติเอาไปแทงคุณณัฐพงศ์นะครับ
ค่ะ
จนได้รับบาดเจ็บแต่ตามไปแทงเขาที่โรงพยาบาลนะ
อืม
คือยังตามเขาไปอีกอ่ะคือหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะเชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายไปสอบสวนที่สภ.บ้านนาอีกครั้งนะครับเพื่อหาปมเหตุที่แท้จริงแล้วก็จะพิจารณาแจ้งข้อหาดำเนินคดีในข้อหาที่เกี่ยวข้องกันต่อไปครับ
เดี๋ยวรอฟังความชัดเจนนะคะ